สวัสดีจ้าวันนี้ก็อยู่กับพี่เต๋พาแซ่บ
หืมว่าได้กินอยู่ไป
เขาจะมากินหมูกระทะกันด้วยจ้าวันนี้ รับแรกเอามันไปกัน ไม่เอาใครมาเนี่ย พ่อก็บอกรถซาเล้งขึ้นมา
บ่ได้คิดว่าใจดี
เอามันใจกันด้วยจ้ะแล้ววิหนาคือดำแท้นี่นามันแมนอยู่วะเนี่ย เอ้ยหน้าปกติไม่ดำขนาดนี้นะนี่ เออจังสี่นะ เฮ้ยไม่ไม่ แม่สบาบ่อยู่แล้วเอียงกันยากไปเบิด อีดีจ้ะ แม่ชบาไม่อยู่อะไรก็ยุ่งยาก ปกตินี่แม่ชบาช่วย แต่วันนี้แม่ชบาไม่อยู่แล้วแม่ชบาไปญี่ปุ่นแล้วจื้อ เราจะมากินหมูกระทะแล้วจ้ะเราจะมากับ ผู้ใดกับผู้ชายแต่จะมาเอาเบิ่ง ผู้ชายคนนี้ที่เตะไม้ถึงไม้ไม้ถึงใคร เขากำลังอาบน้ำอยู่นะคะผู้ชายคนนั้น อันนี้กินอยู่หลังบ้านนะจ๊ะ คิดยากแท้ ว้าว ฝากไปถึงแม่ชบาด้วยจ้ารีบกลับมามากินหมูกระทะน้ำกันยายายาไปอยู่ดูร้านญี่ปุ่นน่ะ เขาจะเอาผักใส่ก่อน ผักใส่ โอ้ยอยากอายค้าไง อายค้าไงเด้ เดี๋ยวรอเดี๋ยวรออ้ายพี่เตมาก่อนด้วยจ้ะ มื้อนี้เขากินกับอ้ายแม่ชบาไปอยู่เขาก็กินกับอ้ายกับพ่อกับแม่
โอ้ยมันหน่อยโพด
พ่อไปซื้อเพิ่มติ
บอกซื้อมาให้
มันมีอยู่บ่หมูวันนี้หน่อยนะ
อืม
มันหน่อยว่าสันตาบ่จะกินอิ่มกันบ่อันนี้จะไม่ได้ บ่ได้คิดจะเกียบรู้ละก็ชิมนิดนึง อาบน้ำอาบโดนโดนไอ้จะโดนขนาดนั้นภาษาอาบน้ำบ่เข้ามาดิไอ้มังกระไดวู้ยก็สบายอายถ้ามันกินกันเลย
ทายไปทำบอก
อายจะโดนละ
บ้าบ่ทายไปโดน
เดี๋ยวจะมากินกันเลยจ้า
อ่าจะไปเอาด้วยกันเลย
ยังเอาเลยจ้ะเต็ดเปิดคลิปจะโดนแล้ว
อ่ะอีก
เปลี่ยนมาใส่ ออกกล้องแน่พ่อ
พอมากเขาบอกว่าพอมากแล้ว
พ่อมาว่านางพี่มานางพี่ไม่ค่อยเห็น
อืม
พี่ไม่ได้ตัดเด้อคลิปแต่ตัดเองเด้อคลิป
ครับเอาก่อนตัว
นี่นะจ๊ะนี่พ่อป้า ไอ้มาเบิ่งในกล่อง
ใช่ไหม
มาเบิ่งในกล่อง
เนี่ย
มาเบิ่งในกล่อง มาเบิ่งหน้าพ่อขนาดเลย หน้าพ่อเฮงบ่เห็นเลยว่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไปกดโฟกัสมากัน เอาพ่อเปิดคลิปดู สวัสดีครับดู
สวัสดีครับมาเด้อพี่น้องเอ้ยมากินหมูกระทะน้ำลูกสาวแหล่
โอ้ยยังบ่แม่นกับเบาเด่นมังสิ
บ้า
ไม่เมาเลย
เอาอันเขามีบาวเท้าเนาะพอก็ต้องเป็น มัน
มากินเด้อมากินหมูกระทะน้ำลูกสาวแหล่เด้อบัดนี้เด้อ
อ่ะมานั่งนี่ละ โอ้ยยับมาพี่
นั่งอยู่ตัว
เอามาไม่ก่อน
ยับเข้ามาอีก
เอามากิน
แม่ ยายดาว
นี่แหละว่าแซ่บ
แต่หนาแต่ยังเห็นได้นี่นะกินน้ำพี่เตจ้า
อ้อนฟุ้ง
หัวเลย
เอาสวัสดีก็ได้ไม่ต้องเขาก็ได้ถ้าถ้าอยากหัว เฮ้ยจะอายไปเองนะจ๊ะมันต่อใครใจอยู่นี่เด้อ จะเป็นหัวยังมีหน่อมันยูทูบเบอร์ก็ต้องยังสี่ล่ะ
อืม
อดทน จะสิเอาเงินมาฝาก
ต้องมาซื้อหมูมาเพิ่มอีกด้วย
อืม
ชอบมันก็ คนหนังมัน
ไอ้มังเออหันไปใส่มังซะละ ไอ้มังอยู่จักปีแล้ว
ยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่จบมาเห็นยัง
เป็นนะ มาม่าเขาบ่มีไว้ในขนมเตย
ขออภัยในความกล่องดำนะจ๊ะเพราะว่ามันมืดแล้วมันบ่ไฟบ่พอ
น้องเตย
ที่จริงที่จริงไอ้มังบ่ได้หนาดำเลย
ขาวอย่างเนาะ
ที่จริงหนาขาวคือยังแบบโคตรใส
โอ้
ที่จริงแบบบ่ได้เป็นจังซี่
น้อง
ไปดีไปเต้นหน้าจอน้ำกันกับเบิ้งนึงค่ะเบิ้งตอนนี้ หน้าตอนนี้
ใครขวาว่าสุกแล้วบ่
มันสิจะมักหมูเน่ไม่เคยกิน
มันก็ต้ม
คือบ่นั่น
เอาไป
อืมพ่อพ่อก็พ่อได้
ได้คิดไว้คิดไว้เลย
พ่อจักปีแล้ว
เอาปะ
ก็ ห้าสิบห้าปี
หัวครึ่งหอกไปแท้
อืมต่อมันต่อย
ตอนมันไปผมเกี่ยวกันยังกันมา แม่อายุตั้งปีแล้วแม่
สี่สิบสี่
เปียงก็มาคบกับพ่อได้
ทำงานกับพ่อกันทำงาน
โอ้ทำงานพ่อกัน พ่อเป็นคนขับไปจีบบอก
พ่อก็แต่ทีก็มาขอเป็นเมียลูก
โอ้เขาคือของเป็นเมียไหมแท้ แต่มันมันใจร้อนบอก
อืมไม่รุนใจรอด
อ๋ออยากได้ลูกอยากได้เมีย
อืม
มีลูกตอนอายุจักปี
สามสิบ
คือมีไว้แท้ ค่าดองเท่าไรค่าดองแม่
สองหมื่น
สองหมื่น
กับทองบาทหนึ่ง
มันหลายอยู่บ่สมัยตะกี้สองหมื่น
กับทองสมัยสี่พันแปด
สองห้าสี่แปดบ่ ประมาณอ๋อสี่พันแปด
ราคาสี่พันแปดทองบาทหนึ่งอะ
แพงบ่
แพงกันตัว สมัยนี้มันสองหมื่นแล้ว
ค่าแรงวันร้อยยี่สิบบาท
เอาเงินให้แบบจัง
เงินถูกแก่
เอาคือบ่อนั่น คือบ่เอาคืนมากับสมุนว่าติเถอะ
จัก
มันก็หมู อันอื่นบ่อยากเอามามัน
ไม่อ่อนไม่บอกอ่อนน้องพ่อไปแลกเอา บัตรพ่อโทรศัพท์พ่อ
อืม
เอา ก็เห็นพอเนาะ
ไม่ได้พ่อกับนั่งอยู่นี่
เดี๋ยวไปบ่แม่นอันนี้เต็มซื้อมาตั้งนานแล้วอะไรอยู่บ่
น้องไปโรงแรมเงินบ่
มือจะซื้อมาใหม่ดอก
ที่ต้องซื้อเลยยิ้มละ
คืออิ่มอีหยังคือว่าสิบ่อิ่ม ตอนแรกว่า
เอา คมเลย
ไป
แม่สบายจะกินน้ำมันนี่พ่อตรวจแม่สบาย แม่สบายว่าแบบตรวจแม่พ่อด้วย
มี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  หมูทานตาเด่นนะมีเด้อ แล้วก็จะโทษเจ้าหัวเขานี่มันมีคะแนนไหม เขาว่าเจ็บเจ้าอยู่
พูดไป ไปซ้ำน่ะ
อืม
ว่าแล้ว
น้ำจิ้มหมดแล้ว
ทำผิดเรืออยู่
เรื่องจิ้มมันอยู่บ้านมันมา
แล้วบ่บอกซื้อมาเนาะบ่ให้มันซื้อมาเลยเนาะ
อืมท่านบวนนะ
บ่ปิดแล้วตอนนี้นะคะ
จ้าอิตาลกิมัส
ที่ว่ามื้ออื่นสิไปซื้อใหม่เพิ่นว่า มันไปซื้อหมูมาใส่ อืม
หมูข้าวเหนียวโอ้
ตัวยัง
มื้อนี้ก็อยู่กับพ่อพี่เต๋อด้วยจ้าเอาโซอ้ำแล้วก็ว่า
อื
โอ้ยชี้มาสิ
ม โอเค
<laughs>
บ่เป็นนี่
ไม่เอา
มันแต่งตัวบ่สวย
โอ๊ย มันต้องมาสวยยังดอก
ก็เรียกคน
กินหมูกระทะน้ำกันครับ อื้อหื
อื
อ
ม สุดคำนี้สุด อิ่ม อิ่มจนทำมืออื่นเจ้าเลย
อืม
อย่าบอกเรื่องการเมืองหน้าวะ
ยังกันไม่ยังไงนี่
นี่นี่
ไม่ได้เกี่ยวเลย
นี่จ้าป้าดปุระปุระบูเบิ่ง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 ปิดไปแซ่ครับต่อ ควันหุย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  ยายดาว ตาเด่น สุภาพ
ยังไม่ค่อยจุดเลยล่ะ แม่นบ่ได้เจอ
มาครับกินหมูกระทะน้ำกันครับ
จ้า
อื้อหือ
จัด จัดหืม
ไม่ได้จุดเลย
ฮอน
อืม
<laughs> แซ่บบอ
แซ่บ
อันนี้เงินไหนซื้อ
มันแม่ชบาพาแซ่บ
บอแมนเดอร์เงินปเตพาแซบเดอร์จะขอตัวลาไปก่อนเลยเด้อจ้า กินอิ่มเรียบร้อยแล้วอาจจะทายบ่ค่อยดีปานใดเพราะว่าแม่ชบาบ่อยู่ก็เลยบ่มีคนจัดการเรื่องราวให้ก็เลยสิยากนิดหน่อย
เรื่องราวเรื่องราว
อันนี้ เพราะว่าตอนที่แม่ชบาอยู่แม่ชบาก็จัดให้ทุกอย่างก็นั่งกินอย่างเดียว อันนี้แม่ชบาบ่อยู่แล้วก็ต้องทำด้วยตัวเอง ก็เลยสิยากนิดนึงคลิปแรกแล้วจะมีคลิปต่อไปอยู่จ้าเดี๋ยวมารอรับชมกันจ้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะน้องนะมาปิดคลิป
คลิปคลิปคลิป ว่าทางนี้ของเจ้า
เอาเอา
เอาแต่แม่
เอา
สำหรับพ่อเอาเอาสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะจ๊ะขอลาไปคลิปนั้น
โอเคโอเค
โอ้ยมาโอเค
แมนสำหรับที่นี่ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ
เอาเอา
เดี๋ยวจะจัด
ครับผมมื้อหน้าพบกันใหม่นะครับเด้อมื้อนี้ก็ขอลาไปก่อน
บายบายนะไปแล้วจ้าบ๊ายบา
นะครับ
สวัสดีครับ
ย แต่ก็ปิดด้วยมั้ง
เป็นบ่ย่ำไทยรวมกันมันก็เป็นที่ปะเตย
เดี๋ยวถ่ายมึงได้เงินหลายๆแล้วพี่ว่าจะซื้อโทรศัพท์ ไอโฟน สิบสามบุรี
พุ่นเลย
ตาเดี๋ยว ที่เสียงเลยฮะ
ได้ได้
อืม ถ้ายังใครมัน
กินหมูกระทะแล้วก็ต้องกินไข่คือเก่าบอกมันบ่อิ่ม